แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ จังหวัดแพร่เปิดงาน ขะน๋นหม้อห้อมแป้ ม่วนแต้ปี๋ใหม่เมือง เมื่อค่ำวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบแปด นาฬิกา ณ ลานวัฒนธรรมหน้าโรงเรียนบ้านโฮ่ง อภิวังวิทยาลัย ตำบลทุ่งโฮ้ง อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ นายสมหวัง พ่วงบางโพ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เป็นประธานในพิธีเปิดงาน ขะน๋นหม้อห้อมแป้ ม่วนแต้ปี๋ใหม่เมือง เพื่อส่งเสริมผลิตภัณฑ์ชุมชนที่เป็นเอกลักษณ์สร้างรายได้ให้กับประชาชนในจังหวัดแพร่ โดยเฉพาะผ้าหม้อห้อม และเพื่อเป็นการรณรงค์ให้พี่น้องประชาชนนุ่งผ้าเมือง อู้กำเมือง ในช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือปี๋ใหม่เมือง โดยแต่งกายด้วยผ้าหม้อห้อม หรือผ้าทอที่ผลิตในเมืองแพร่ เพื่อสืบสานวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดแพร่ทั้งนี้จังหวัดแพร่ขอเชิญชวนประชาชนในพื้นที่และนักท่องเที่ยวได้มาร่วมกิจกรรมเที่ยวชมงานได้ ตั้งแต่วันที่ เก้าถึงสิบสาม เมษายนนี้ ทางด้านอำเภอสูงเม่น นายศิวัฒน์ฟูบิน นายอำเภอสูงเม่น พร้อมนางชนทิชาฟูบิน นายกกิ่งกาชาดอำเภอสูงเม่น นางผุษดีดวงเนตร พัฒนาการอำเภอสูงเม่น ได้ไปร่วมงานขะน๋นหม้อห้อมแป้ ม่วนแต้ปี๋ใหม่เมืองด้วยค่ะ
เพื่อที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจังหวัดแพร่เกิดการใช้จ่ายในส่วนของประชาชนและก็นักท่องเที่ยวด้วยเช่นกัน เรายังมีรำวงวันสงกรานต์ด้วยนะครับ พร้อมกับเรายังมีกิจกรรม Special Workshop นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ เฮ้ เอาเซย ฮิฮิ ฮิขอบคุณทุกท่านที่ปรบมือนะครับ เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้
สร้างรายได้ให้กับประชาชนจังหวัดแพร่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายใต้ชื่องาน แผนพัฒนาภาคเหนือและศักยภาพของจังหวัดแพร่ ตามเป้าหมายการพัฒนาจังหวัดแพร่เมืองเศรษฐกิจมั่นคง
ไปบุญผ้าไฟ